ตรงนี้ครับ สาดยาวมาเอาแล้วโอกาสสุดท้ายโอกาสสุดท้าย เอาได้
หมาย10 10ไปให้ไป5 5ว่าไง5เปลี่ยนเป็นซ้าย หมาย4ของพัดออกมาหมาย11 11ทางฝั่งซ้ายยังพลิกได้ไหมยังพลิกไม่ได้ครับนี่ครับอินซีบีบเร็วอินซีมาอีกแล้วอินซีพาดมาเสาสองลูกนี้จะอ้วนว่าไง ลูกนี้ใส่พาดแบ็กกันมาเรียบร้อย
ไป